ช่วงที่พลเอกพนาเป็นผบ.ทบ.ก็จะเป็นช่วงระยะเวลา 3 ปีจากนี้ ซึ่งก็จะสอดรับกับอายุของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรก็จะสิ้นสุดในช่วงต้นปี 70 เช่นเดียวกันทำให้การเปลี่ยนผบ.ทบ.หากไทม์ไลน์ของรัฐบาลเป็นไปตามนี้ การเปลี่ยนผบ.ทบ.ก็จะเกิดขึ้นหลังการมีเลือกตั้งใหญ่ แน่นอนว่าอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ ก็มีการประเมินสถานการณ์ในเวลานี้ หลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบไปแล้วนะคะ ก็ทำให้มีการมองกันว่าพรรคประชาชนที่เกิดขึ้นใหม่นี้ จะสามารถสร้างกระแสเท่ากับพรรคก้าวไกลได้หรือไม่ในยุคนี้เองนะคะก็มีบิ๊กทหารนะคะเดินเข้าบ้านจันทร์สองล่าดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคุณทักษิณเองที่เคยบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับโผทหารกับกองทัพว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองสุดท้ายก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการที่คุณแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสมบูรณ์แล้วคุณทักษิณก็ต้องคอยระวังหลังให้ลูก